กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ตอนเช้านะครับ เจ็ดโมงห้าสิบสี่นาทีนะครับ วันนี้เนี่ยผมเพิ่งกลับมาจากสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ รถเนี่ยค่อนข้างเละนะครับ <laughs> เพราะว่าไป ตากฝนด้วยนะครับ เจอดินบนถนนแล้วก็เจอดินบนพื้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเอา MT-07 ไปล้างหน่อยนะครับ ที่ตู้ฉีดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า MT-07 เนี่ยล้างรถใช้เงินกี่บาทนะฮะ แต่ขั้นต่ำเนี่ยสิบบาทก็ล้างได้นะครับ แต่ว่าที่ผมล้างโดยปกติเนี่ยน่าจะอยู่สักประมาณ สามสิบ บาทนะครับ หรือ ยี่สิบ บาท อันนี้อันนี้แล้วแต่นะครับว่าสกปรกมากไหม ตอนนี้ผมก็จะไปส่งแฟนทำงานก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไป ล้างรถกันนะ รถก็เละเลยนะครับ ขับมาจากสุราษฎร์ธานี ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะครับ แต่ว่าอันนี้ฝนตกด้วย อะไรนะนี่ตีเหรอ
ฮะ
อันนี้ตีเหรอ
บอกหน้าตีจริงๆเลย
ทำไมอ่ะ
อีกคนใส่หมวกอีกคนไม่ใส่แล้วเร็ว
อ๋อโอเคขอโทษที <laughs> โทษขอโทษ เจ็ดห้าแปดเนี่ยไม่สายเห็นไหม
ไม่มาไม่ไม่มีใครมา
<laughs> ไป ตอนนี้ก็ส่งแฟนทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปล้างรถกันดีกว่า โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ที่ล้างรถนะครับ นี่ ล้างตรงนี้ดีกว่า ตู้นี้ล้างประจำเลยนะฮะ เดี๋ยวเราให้ดูสภาพรถเรานิดนึงนะครับว่า เลอะขนาดไหนนะครับ นี่เลยนะครับ สภาพรถตอนนี้นะครับ โซ่ ก็ดำๆนะครับ แล้วก็เศษดินเยอะแยะเลยนะครับ เฮ้ย
อันแน่ กล้าชอบเร่งเครื่องเปล่าไม่ได้เร่งเครื่องเลย ปกติชอบเร่งเครื่องไหม
เพื่อ <laughs> แล้วก็ท้ายนะครับ แล้วก็ท้ายนะครับ เลอะเทอะเลย
A few moments later.
วันนี้ที่เอามานะครับก็มีอันนี้ฉีดโซ่นะครับ ฉีดโซ่นี่เอาไว้ฉีดตอนหลังที่ล้างโซ่เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาแปรงขัดโซ่มาด้วยนะครับ แต่ว่าน้ำยาล้างโซ่ขออุบอิบไปก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวล้างเสร็จก็จะเช็ดด้วยน้ำยาเช็ดยางตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มล้างรถกันเลยนะ โอเคนะ ตอนนี้ก็ล้างกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ดูสภาพหลังล้างนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็สภาพหลังล้างก็ประมาณนี้นะ สะอาดขึ้นมาดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไป กลับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเช็ดยางกันต่อนะครับ ขับรถตากลมนิดหน่อยนะครับ ให้รถแห้งหน่อย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ล้างรถกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาฉีดโซ่กันนะครับ <laughs> โดยน้ำยาที่ผมจะฉีดก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ Automotive Chain Lube นะครับ ก็คือสเปรย์ฉีดโซ่นั่นเอง โอเค ค่อนข้างเหนียวนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาฉีดกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ผมใช้มาตั้งแต่สิบ อาร์ สิบห้า แล้วนะ ขวดนี้ยังไม่หมดเลย <laughs> แล้วก็ต้องหมุนนะครับ ไม่มีสแตนตั้งโซ่นะครับ ต้องหมุนล้อนะครับ ไม่มีขาตั้งโซ่นะครับ เอ้ย ไม่มีขาตั้งล้อนะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวไม่แน่ผมจะเช็ดยางด้วยนะครับ ท่านผู้ชมดูสียางตอนนี้ไว้แล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นสีแบบ ดินดินเลอะๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ โอเค ฉีดโซ่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เช็ดยางด้วยนิดหน่อยนะครับ ก็พอแล้วนะครับ เหนื่อยแล้วนะ <laughs> หิวด้วยนะครับ ตอนเช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย ตอนนี้น่าจะประมาณสัก เก้าโมงได้ละมั้ง ก็นะครับ รถสะอาดขึ้นนิดหน่อยก็สบายใจขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันดีกว่านะครับ ตัวเลอะมอมแมมหมดละ <laughs> เดี๋ยวไปอาบน้ำนะครับ แล้วก็กินข้าว เดี๋ยวซื้อข้าวเข้าไปกินที่ห้องเลยนะฮะ เฮ้ย คลิปนี้มันอะไรกันเนี่ย คลิปนี้มันคลิปอะไรกันนะครับเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่ามาขับรถเล่นแล้วกันนะครับ มาล้างรถให้ดูนิดๆหน่อยๆนะ <sighs> กินอะไรดีเช้านี้ ตอนนี้ เก้าโมงสิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้นะครับรถผมก็ขับมา แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลแล้วนะครับ เดี๋ยว หมื่นสองพัน ก็ต้องไป service อีกนะครับ มันจะ service ทุกๆ หกพัน กิโลนะครับ กินอะไรดีนะ กะเพราหมูกรอบไข่ดาวใส่กล่องครับ กินอย่างนี้ไม่อ้วนได้ไง โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ โอ้ย ซื้อข้าวครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ กลับห้องกันดีกว่านะครับ กินข้าวดีกว่า หิวไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว หิวจัดจัด ตอนนี้มาชลบุรีแล้วนะครับ มาถึงเมื่อวานนะครับ แล้วก็วันนี้ออกมาล้างรถนะครับ อยู่แบบนั้นนานๆไม่ได้นะครับ ไม่อยากขี่ <laughs> สกปรกเกิน โอเค คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ